ที่วัดพระบาทน้ำพุ วิ่งมาด้วยความเร็วและเกิดเฉี่ยวชนกับรถ ผู้พบเหตุเป็นชาวบ้าน ขอไปยัง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิ่งแวดล้อมเพื่อให้เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติหน้าที่ณจุดเกิดเหตุ
กู้ชีพขณะนี้มีอสมมาช่วย เหลือจำนวน2คนครับ
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้รายงานตัวต่อผู้บัญชาการเหตุการณ์และท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเขาสาม นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดได้ถึงที่เกิด ครับตอนนี้มีรถ ด้วยความระมัดระวัง นะครับเนื่องจากสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะครับมีรถบัสนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลเขาพะงาม นำกำลังเจ้าหน้าที่จำนวน3
<laughs>
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลเขาพะงาม นำกำลังเจ้า
รายงานอาการต่อผู้บัญชาการเหตุการณ์ครับ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลต่อไป ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับได้รับการดูแลจากจิตอาสาที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ทราบข่าวก็ได้เข้ามาช่วยเหลือขณะเดียวกันนะครับ ทาง คนขับรถ และทุกหน่วยตอนนี้นะครับได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุที่ติดอยู่ได้รับส่งมอบกองบัญชาการเหตุการณ์จาก ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อตอบโต้สถานการณ์ ครับทางเจ้าหน้าที่ทำงาน ด้วยความ กำลังช่วยเหลือ ผู้ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่บนรถบัสนะครับ ได้นำส่งโรงพยาบาลต่อไปขณะเดียวกันที่ เจ้าหน้าที่ทำการอย่างรวดเร็วครับแล้วก็มีรถ ที่เกิดอุบัติเหตุยังอยู่ที่เกิดเหตุ ยังไม่ ขณะนี้